ต่อไปนี้เป็นการติดต่อสื่อสารทางโทรจิตจากสหพันธ์แห่งแสงสว่างกับนางบอสซัม พี่ฝนจะให้ชื่อย่อว่าไลท์กับบอสซัมนะคะ บอสซัม สวัสดีค่ะ นับวันดิฉันก็ยิ่งรู้สึกว่ามีพลังงานแสงสว่างแทรกซึมผ่านเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ ดิฉันโชคดีมากๆที่ได้รู้สึกดีๆแบบนี้ ดิฉันรู้ว่าหลายคนก็กำลังรู้สึกเช่นเดียวกัน แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่ และอย่างที่พวกเราเคยรู้ เรายินดีต้อนรับภูมิปัญญาและข้อเท็จจริงของคุณ เพื่อจะช่วยพวกเราบนเส้นทางชีวิตของพวกเรานี้ ไลท์ จริงๆแล้วพวกเราอวยพรให้พวกคุณอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ แต่แน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับว่าพวกคุณจะวางตัวเองไว้ตรงจุดไหนของดาวเคราะห์โลก เพราะว่าก็มีชาวโลกหลายคนที่วางตัวเองไว้ตรงจุดที่คนอื่นๆไม่ได้ทำ เช่นอาจจะเป็นจุดที่ไม่ค่อยดีนัก ด้วยเหตุผลต่างๆกันมากมาย ขึ้นอยู่กับวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของแต่ละคน และขึ้นอยู่กับประสบการณ์ชีวิตที่พวกเขาต้องการด้วย เพื่อเป็นประโยชน์ต่อวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของพวกเขาในภพชาตินี้ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับหลายๆคน ที่จะเข้าใจได้ว่าผู้ที่กำลังอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เสื่อมโทรมหรือในเขตที่มีสงคราม ได้เลือกที่จะนำตัวเองไปวางไว้ในจุดจุดนั้นจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าตามมุมมองของชาวโลกแล้ว พวกเขาจะทำเช่นนั้นไปทำไม แต่สำหรับมุมมองจากนอกโลกแล้ว เพราะว่าในสถานที่แบบนั้นมันจะมีสถานการณ์บางอย่างที่เป็นอุปสรรคขัดขวางที่พวกเขาจำเป็นจะต้องเอาชนะไปให้ได้ หรือจริงๆแล้วก็คือเพื่อพวกเขาจะได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากสิ่งที่ขัดขวางพวกเขาอยู่ มาตั้งแต่อดีตชาติแล้ว และเพื่อที่พวกเขาจะได้ก้าวไปข้างหน้าต่อไปได้ ดังนั้นการที่พวกเขาได้ไปอยู่ในสถานที่เหล่านี้ ในภพชาตินี้มันจึงเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับพวกเขา ส่วนอีกหลายๆคนก็อาจจะแค่เลือกที่จะไปอยู่ในสถานที่แบบนั้น แล้วดำรงอยู่ในความดีงามเท่านั้นเอง ซึ่งคนเหล่านี้เป็นผู้ที่มีระดับวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณสูงส่งแล้ว และเป็นที่ยกย่องสรรเสริญสำหรับการเสียสละของพวกเขาในการไปช่วยเหลือส่วนรวมในครั้งนี้ พวกเราอาจจะพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่พวกเราพูดมาโดยตลอดก็ได้ว่า สาเหตุที่สิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่เป็นที่กระจ่างชัดสำหรับพวกคุณก็เพราะว่าข้อจำกัดด้านภูมิปัญญาของมนุษย์โลกในขณะนี้นั่นเอง แต่เมื่อมองจากมุมมองแห่งแสงสว่างแล้วก็จะสามารถเข้าใจได้ เพราะว่าแสงสว่างเป็นผู้เปิดการทำงานของสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นพวกเราจึงอยากจะขอแนะนำว่า ในขณะที่พวกคุณกำลังอยู่ในตำแหน่งแห่งหนที่พวกคุณกำลังอยู่ในขณะนี้ จงยอมรับว่ามันมีเหตุผลและเป้าประสงค์อย่างอื่นที่ยิ่งใหญ่กว่าซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังสิ่งต่างๆ ที่ทำให้พวกคุณเกลียดหรือทำให้พวกคุณรู้สึกว่าทำไมโลกนี้ถึงเต็มไปด้วยเรื่องเลวร้ายเช่นนี้นะ โลกนี้คือมายา พวกเราเข้าใจดีว่าคำกล่าวนี้มันเป็นเรื่องยากสำหรับพวกคุณที่จะเข้าใจได้ เพราะว่าเมื่อพวกคุณเชื่อว่าตัวเองจมดิ่งอยู่ในมายานี้แล้ว พวกคุณก็จะเป็นเช่นนั้นจริงๆ พวกคุณก็จะจมดิ่งอยู่ในมายาการแห่งชีวิต ที่พวกคุณได้เลือกที่จะเกิดมาเป็นเช่นนี้จริงๆ ดาวเคราะห์โลกก็คือมายาการอย่างหนึ่ง บอสซัม ด้วยความเคารพนะคะ ดีมากเลยที่คุณกล่าวถึงเรื่องนี้ เพราะถ้าคุณกำลังมีประสบการณ์กับชีวิตในมายาการอยู่ทุกวันทุกวันจริงๆ สิ่งที่คุณคิดว่าทุกสิ่งที่มันอยู่ที่นั่นก็เพื่อคุณ ที่อยู่ในด้านนี้ของตัวคุณเองแล้ว มันจึงค่อนข้างง่ายที่จะรู้สึกสับสนเล็กน้อยเกี่ยวกับคำกล่าวนั้น เพราะว่าถ้าโลกคือมายาการอย่างหนึ่งแล้ว และพวกเราก็กำลังอาศัยอยู่ในมายาการนั้นแล้ว นั่นก็หมายความว่าพวกเราก็เป็นมายาการอย่างหนึ่งด้วยนะสิ ไลท์ ไม่ใช่เลย แต่มันหมายความว่าพวกคุณได้เลือกที่จะมามีประสบการณ์ในโลกที่มีแก่นแท้เป็นมายาการต่างหากล่ะ ส่วนที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของพวกคุณน่ะ กำลังเข้าร่วมในการทดลองนี้อยู่ อย่างที่พวกเราเคยพูดไปแล้ว พวกเราเคยสื่อสารมาถึงคุณครั้งแรกว่า สิ่งที่เป็นของจริงเพียงสิ่งเดียวที่อยู่ในการทดลองนี้ก็คือจิตวิญญาณของพวกคุณเอง ที่เหลือก็อย่างที่พวกคุณหลายคนรู้แล้วนั่นแหละว่า มันเป็นผลงานจากการสรรสร้างของพวกคุณเองทั้งสิ้น เดี๋ยวพวกเราจะพยายามอธิบายให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นอีกสักหน่อย ในยุคนี้พวกคุณบางคนอาจจะรู้แล้วว่ามันมีเทคโนโลยีที่น่าทึ่งอยู่อย่างหนึ่ง ที่สามารถพบได้ในระบบคอมพิวเตอร์ของพวกคุณ พวกคุณสามารถนำเอาภาพดิจิตอลใดๆไปใส่ไว้แทนที่ภาพแบ็กกราวด์ใดๆก็ได้ ดังนั้นในความเป็นจริงแล้ว คนผู้นั้นก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆอย่างที่เห็นในภาพนั้นหรอก เพราะว่าใครก็สามารถนำภาพตัวเองไปใส่ไว้ในฉากไหนก็ได้ โดยการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียวเท่านั้นเอง จิตวิญญาณก็เหมือนกัน สามารถไปปรากฏที่ไหนก็ได้ ในที่ที่มีฉากหลังแบบไหนก็ได้ บอสซัม แน่นอนเลยว่าคุณต้องรู้มาก่อนแล้วแน่ๆเลยว่าเมื่อวานเพิ่งมีคนส่งลิงก์หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้มาให้ฉันดู ไลท์ พวกเราใช้วิธีการแบบนั้นช่วยเสมอๆแหละ งั้นมาต่อกันเถอะ สิ่งที่ปรากฏแก่พวกคุณอยู่นี้ไม่ใช่ของจริงเลย บอสซัม ขอโทษนะคะที่ต้องขัดจังหวะอีกครั้ง แต่ว่าคำกล่าวนี้มันมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่านี้ใช่ไหมคะ ไลท์ พวกเราไม่เลือกใช้ถ้อยคำที่ฟุ่มเฟือยหรอกนะ ท่านสุภาพสตรีที่รัก ดังนั้นคำกล่าวนี้ก็ด้วย พวกคุณสามารถใช้จิตของพวกคุณสร้างหรือปรุงแต่งขึ้นมาว่า พวกคุณกำลังอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง พวกคุณได้สร้างสถานที่ที่ไหนสักแห่งที่ว่านั้นขึ้นมา เสมือนเป็นการตระหนักรู้อย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นการตระหนักรู้ร่วมกันของพวกคุณหลายๆคน จนกระทั่งพอหลายๆปีผ่านไป มันก็เลยทำให้โลกของพวกคุณดูเหมือนเป็นของจริงมากขึ้น ทั้งๆที่จริงแล้วมันเป็นเพียงสิ่งที่พวกเราเพียงจะเรียกว่า การซ้อนทับแบบซ้ำซ้อน เป็นความคิดเห็นจากผู้แปลนะคะ หมายถึงกระแสจิตสำนึกของพวกเราทุกคนทุกๆคนเท่านั้นเองจากผู้แปลค่ะ คุณเคยได้ยินไหมว่าผู้ที่มีวิวัฒนาการทางจิตที่สูงมากๆแล้ว สามารถที่จะหายตัวไปปรากฏที่ไหนก็ได้ หรือที่มิติไหนก็ได้ เพียงแค่คิดเท่านั้นเอง พวกเขาก็แค่ใช้วิธีการเปลี่ยนแปลงฉากหลังของพวกเขาเท่านั้นเอง บอสซัม งั้นคุณก็กำลังบอกว่าทุกๆสถานที่ล้วนเป็นมายาการใช่หรือเปล่าคะ ไลท์ แต่มีอยู่สถานที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่เพียงสถานที่เดียวที่ไม่ใช่มายาการ นั่นก็คือ ภายในจิตวิญญาณของพวกคุณเอง เพราะว่าสถานที่ภายนอกอื่นๆ ล้วนแล้วแต่ถูกสร้างขึ้นมาทั้งสิ้น ดังนั้น จึงสามารถเลือกที่จะไม่ให้มันมีอยู่ก็ได้ด้วย เพราะบางทีมันก็เป็นการทดลองอย่างหนึ่ง ดังนั้นจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกจึงสามารถลบดาวเคราะห์ดวงไหนก็ได้ออกไปจากแผนที่ได้จริงๆ บอสซัม ถ้างั้นยุคทองหรือ Golden Age ที่พวกเรากำลังจะยกระดับขึ้นไปอยู่นี้ ก็เป็นมายาการด้วยใช่ไหมคะ ไลท์ แน่นอนสิ เพราะว่านั่นแหละคือสาเหตุทั้งหมดที่พวกคุณกำลังถูกกระตุ้นให้ตระหนักรู้ถึงเรื่องนี้มาโดยตลอด เพราะว่าสิ่งที่พวกคุณคิดด้วยความรู้สึกที่แท้จริง คือสิ่งที่พวกคุณกำลังจะสร้างมันขึ้นมา นี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมพวกเราถึงต้องมาพูดถึงเรื่องนี้กัน ก็เพื่อที่จะช่วยให้พวกคุณเข้าใจว่า พวกคุณกำลังสร้างโลกใหม่ของพวกคุณเองขึ้นมา บอสซัม แต่คุณก็เพิ่งพูดมาไม่นานนี้เองว่ามันมีพร้อมรอพวกเราอยู่แล้วนี่นา ไลท์ ใช่แล้ว แต่อยู่ในกระแสความคิดของพวกคุณ พวกคุณแต่ละคนรู้ว่ามันมียุคทองอยู่ในความคิดของพวกคุณอยู่แล้ว เพราะว่ากระแสความคิดแห่งการสรรสร้างนี้เอง ที่จะนำทางพวกคุณกลับไปสู่ประวัติศาสตร์ของจิตวิญญาณของพวกคุณ เพราะเหตุนี้โลกใหม่ที่ว่านี้มันจึงมีพร้อมอยู่แล้ว ปัญหามันอยู่ที่ว่าพวกคุณคนใดจะเลือกที่จะจดจำมันให้ได้หรือไม่เท่านั้นเอง เพื่อนำพามันออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง ในความเป็นมายาการของมันเอง พวกเราก็ไม่รู้ว่าคุณจะเข้าใจเรื่องนี้ได้หรือเปล่า บอสซัม เข้าใจค่ะ ที่ไหนสักแห่งในบางส่วนของความเป็นดิฉันรู้เรื่องนี้แล้วค่ะ ไลท์ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเราจึงจะพูดกับคุณต่อเรื่องความรัก เพราะว่ามันต้องพึ่งพาความรักเพียงอย่างเดียวเท่านั้น สถานที่แบบนั้นมันจึงจะปรากฏขึ้นมาให้พวกคุณเห็นได้ เพราะว่าพวกคุณไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปในโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักได้ ถ้าพวกคุณไม่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอันบริสุทธิ์ด้วยเช่นกัน พวกคุณจะสามารถเข้าไปอาศัยอยู่ในสิ่งที่พวกคุณสร้างสรรค์มันขึ้นมาด้วยความรัก ล้วนๆ ได้อย่างไร ถ้าพวกคุณไม่ยินยอมให้ตัวเองกลายเป็นความรักซะก่อน พวกคุณแต่ละคนมีอิสระในการเลือกเป็นของตนเอง เพราะฉะนั้นวิถีทางที่พวกคุณเลือกที่จะคิดก็จะกลายมาเป็นวิถีทางแห่งการดำรงชีวิตของพวกคุณเองใช่หรือไม่ บอสซัม ใช่ค่ะ แม้ว่ามันค่อนข้างจะใช้เวลานานในการฝึกที่จะดำรงอยู่ในการรู้นั่นก็ตาม ไลท์ ถึงอย่างนั้นก็ตามคุณเห็นด้วยไหมล่ะ บอสซัม แน่นอนสิคะ ดิฉันสามารถรู้สึกได้ว่าพวกเรากำลังจะพูดถึงเรื่องที่มันสลับซับซ้อนแล้ว เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องได้รู้ด้วย ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันต้องถามคำถามอะไรหน่อยแล้วว่า แล้วชาวโลกที่ยังเข้าไม่ถึงกระแสความคิดแห่งความรักอันบริสุทธิ์นี้ล่ะ จะเป็นยังไง คือดิฉันหมายถึงพวกเราหลายคนก็กำลังทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วล่ะนะคะ แต่ว่าการทำดีที่สุดของพวกเราที่ว่านี้ มันดีพอหรือยังคะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ไม่มีความรักต่อผู้อื่นเลยล่ะ ไลท์ ภายในมายาการแห่งนี้ ในช่วงเวลาหนึ่งหนึ่ง มนุษย์คนหนึ่งสามารถไปอยู่ได้เฉพาะในที่ที่พวกเขาเชื่อว่ามันเป็นที่ที่เหมาะสมสำหรับพวกเขาเท่านั้น ซึ่งพวกเราหมายถึงทั้งในแง่ของภูมิศาสตร์และในแง่ของจิตใจและอารมณ์ด้วยนะ แต่คนอื่นๆก็สามารถหยิบยื่นความช่วยเหลือให้แก่พวกเขาได้ แต่ถ้าพวกเขาเลือกที่จะไม่ยอมรับมัน ก็แสดงว่าพวกเขาเลือกที่จะอยู่ณจุดนั้นแหละ และนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อชาวโลกจำนวนมากมายพร้อมแล้วที่จะเดินเข้าไปในโลกใหม่ แต่พวกเขาจะตกเรือหรอกนะ เพราะว่าถ้าเป็นเช่นนั้นความรักมันจะไปอยู่ตรงไหนล่ะ แต่มันหมายความว่าพวกเขาจะยังคงอยู่ในโลกที่พวกเขาสร้างขึ้นอยู่ต่อไป พวกเขาอาจจะเลือกที่จะมีฉากหลังเป็นสงคราม และความไม่สงบก็ได้ และไม่เพียงแต่จะมีฉากหลังนี้เฉพาะที่มายาการภายนอกเท่านั้นนะ แต่ยังจะมีอยู่ภายในของพวกเขาเองด้วย มีก็แต่พวกเขาเองเท่านั้นแหละ ที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้ตัวพวกเขาเองได้ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อพวกเขาหรอก จนกว่าพวกเขาจะเลือกเส้นทางที่ดีกว่า ดังนั้นพวกเขาจึงจะยังคงอยู่ในสถานที่ที่พวกเขาเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับพวกเขา พวกเราจะบอกกับคุณ บอกมาจากสถานที่ที่ลึกที่สุดของความรักว่า โลกของพวกคุณ อย่างที่มันกำลังปรากฏต่อพวกคุณอยู่ในขณะนี้นั้น ในไม่ช้ามันจะเปลี่ยนแปลงและแตกต่างไปจากเดิมอย่างมาก มันจะมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายเกิดขึ้น จะทำให้พวกคุณเกือบจะจำมันไม่ได้เลยแหละ พวกเรายิ้มด้วยความรัก เพราะว่าพวกเรารู้ว่าผู้ที่เพิ่งฟังประโยคล่าสุดนี้ไปด้วยความกลัว ก็อาจจะจินตนาการถึงภัยพิบัตินานาชนิดที่กำลังจะเกิดขึ้น และก็จินตนาการถึงความหายนะของโลกใบนี้ แต่ในทางตรงกันข้ามสำหรับผู้ที่เลือกที่จะดำรงอยู่ด้วยความรักแล้ว พวกเขาก็จะจินตนาการถึงโลกที่เต็มไปด้วยความสวยสดงดงาม โลกที่เต็มไปด้วยความสงบสุข โลกที่เต็มไปด้วยความเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน และโลกที่มันมีแต่ความรักเท่านั้น บอสซัม ใช่ค่ะ ดิฉันก็เข้าใจสิ่งที่คุณกำลังพูดถึงอยู่ แต่ว่าดิฉันไม่รู้ว่าจะพูดออกมาเป็นคำพูดได้อย่างไร เราอาจจะพูดว่า คนที่ดำรงอยู่ด้วยความกลัว และคนที่ดำรงอยู่ด้วยความรัก ก็เหมือนกับว่าอยู่กันคนละโลก ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันน่าจะแตกต่างกันมากๆ แต่ทั้งสองโลกนี้ยังจะอยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงเดียวกันนี้ใช่ไหมคะ ไลท์ คุณกำลังสับสนอีกครั้งแล้วล่ะ เกี่ยวกับโลกแห่งความเป็นจริง ที่แท้จริงของดาวเคราะห์โลกของพวกคุณว่า โลกแห่งความเป็นจริงทั้งสองแบบนี้จะเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันได้อย่างไร ใช่ไหม แต่พวกเราจะบอกคุณว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ นั่นแหละ จากอันไหนล่ะ ที่คุณเลือกที่จะพาตัวเองเข้าไปไง นั่นแหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดล่ะ คุณพร้อมที่จะฟังต่อไหมล่ะ บอสซัม ต่อเลยค่ะ ไลท์ ดาวเคราะห์โลกที่จริงแล้วก็คือฉากหลังอันว่างเปล่าของพวกคุณ แล้วพวกคุณก็ได้นำตัวเองมาวางไว้บนนี้ พวกคุณแต่ละคนประหนึ่งเป็นเอกเทศ แต่จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน และเหมือนกันด้วย เพียงแต่ว่าในตอนนี้พวกคุณได้เลือกที่จะมามีประสบการณ์ในอันที่จะทำให้พวกคุณรู้สึกว่า พวกคุณคือเอกเทศที่แบ่งแยกออกจากกันและกัน ดังนั้นสิ่งที่พวกเรากำลังพยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆที่สุดเท่าที่จะทำได้อยู่นี้ก็คือ ใช่แล้ว รูปแบบของเหตุการณ์ทุกๆอย่างที่จะอยู่ภายในประสบการณ์แห่งการมาเกิดในภพชาตินี้ของพวกคุณมันเกิดขึ้นอยู่บนผ้าใบผืนเดียวกัน ซึ่งพวกคุณ พวกคุณทุกๆคนนั่นแหละ คือผู้ที่จะตัดสินว่าจะแต่งแต้มอะไรลงไปบนผืนผ้าใบผืนนั้น ซึ่งบางคนอาจจะใส่สงครามลงไป บางคนก็อาจจะใส่ดอกไม้ลงไป เป็นต้น บอสซัม โอเคค่ะ แต่ก่อนหน้านี้คุณบอกว่าคนบางคนก็ได้เลือกที่จะนำตัวเองไปไว้ในสถานที่บางแห่งด้วยเหตุผลต่างๆกันนี่คะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกเขาไม่ได้เป็นผู้สร้างสถานที่นั้นๆขึ้นมาเองจริงๆ พวกเขาเพียงแต่เลือกที่จะเข้าไปอยู่ในนั้นเฉยๆใช่ไหมคะ ไลท์ แต่ว่าคุณรู้ไหมว่าแม้ว่าพวกเขาเลือกที่จะเข้าไปอยู่ในสิ่งที่ถูกสรรสร้างขึ้นมานั้นๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเฉพาะสำหรับพวกเขาหรือสำหรับส่วนรวมก็ตาม แต่พวกเราก็ไม่ได้บอกว่าพวกเขาจำเป็นต้องอยู่ในนั้นตลอดไปนี่ พวกเราจะย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนอาจจะไม่เลือกที่จะย้ายเข้าไปอยู่ในฉากของยุคทอง ในเวลาที่คนอื่นๆทำกันต่อนะ นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยหรอกนะ ก็อย่างที่พวกเราพูดไปแล้วอีกนั่นแหละ ความคิดแบบนี้สำหรับพวกเราแล้ว มันค่อนข้างไร้สาระ เพราะว่ายุคทองหรือโลกใหม่มารอผู้ที่เลือกที่จะเข้าไปหามันทุกๆคนอยู่ที่นั่นแล้ว แต่มันก็ไม่สามารถที่จะอยู่ที่นั่นได้ ถ้าจิตวิญญาณของมันไม่อยู่ในระดับที่จะสามารถยอมรับความสั่นสะเทือนที่บริสุทธิ์ระดับนั้นได้ บอสซัม มายาการใช่ไหมคะ ไลท์ ใช่แล้ว แต่จงจำไว้ว่าแม้แต่มายาการมันก็มีกฎของมันด้วย บอสซัม ดิฉันจำไม่ได้จริงๆว่า ไม่นะ กฎพวกนั้นมันคืออะไร ไลท์ มันก็คือแม้แต่มายาการที่ถูกสร้างขึ้นมาเอง จริงๆแล้วมันก็คือมายาการอย่างหนึ่ง ภายใต้กฎแห่งการสร้างสรรค์มายาการ จำนวนหนึ่ง ภายในประสบการณ์แต่ละประสบการณ์แห่งมายาการนั้นๆ มันจะต้องมีมาตรฐานบางอย่างค้ำจุนมันไว้ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราจะอธิบายในภายหลัง เพราะว่าพวกเรารู้ว่าแต่ละเรื่องที่เรากล่าวถึงนี้ มันมีปริศนาซ่อนอยู่มากมาย เกี่ยวกับกระบวนการทางความคิด และพวกเราก็ไม่อยากให้พวกคุณรู้สึกโอเวอร์โหลดข้อมูลจนเกินไป จนนำไปสู่การสับสนได้ บอสซัมก็เหมือนอย่างที่ไวท์คลาวพูดกับดิฉันเสมอแหละ จงกินช็อกโกแลตทีละชิ้นทีละชิ้น แล้วปล่อยให้มันย่อยหมดซะก่อน คุณจึงจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณหิวอีกแล้ว ค่อยกินคำต่อไป เพราะว่าถ้าเรากินหมดทั้งแท่งในคราวเดียว เราอาจจะรู้สึกไม่สบายขึ้นมาได้ ถ้างั้นวันนี้ดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันทานอาหารแห่งความคิดเข้าไปมากแล้วล่ะ ดิฉันอยากจะเลิกแล้วล่ะ เพราะว่ามันควรจะถึงเวลาแล้ว เพื่อที่ดิฉันจะได้กลับไปอ่านทบทวนใหม่ และพยายามทำความเข้าใจมันดูใหม่ พร้อมทั้งหัวเราะไปกับมันด้วย ดิฉันกำลังได้เรียนรู้ว่าแทนที่จะไปพยายามค้นหาว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นก็สู้เพลิดเพลินไปตามขบวนจะดีกว่า และเมื่อใดที่ดิฉันไปถึงที่นั่นแล้ว ดิฉันก็จะรู้เองนั่นแหละ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลนี้ ตอนนี้เวลาอันสมควรหมดแล้ว ด้วยความรักและขอบคุณเสมอมา ขอให้มีความสุขกับวันของคุณ ไลค์พวกเราก็มีความสุขมากขึ้น ที่ได้เห็นพลังงานแห่งแสงสว่างกำลังขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ขอให้มีความสุขเช่นเดียวกัน ขอให้มีความสุขเช่นเดียวกัน ด้วยความรักสำหรับทุกๆคน สำหรับทุกๆคนด้วยรัก ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ